สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนต์โอมชาแนลนะฮะเปิดคลิปที่หนึ่งของเช้าวันพุธวันนี้กับ ฝนตกหนักแต่เช้า เลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะตื่นมา6 โมงนี่ก็เห็นแล้วนะว่าโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะทำไมจู่ๆฝนตกนะฮะ นี่นะฮะคุณผู้ชมดู อ๋ออันนี้คือน้ำที่ไหลมาจากนู่นนะฮะทุ่งนาสวนยางไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านด้านในเนาะนะครับ จะเรียกว่าอะไรดีเนี่ยนะฮะ พายุก็ไม่น่าจะมีละมั้งเนาะ คาลแมกีเนี่ยก็ไปแล้วนี่ หรือว่าฝนหลงฤดู หรือว่าอะไรครับคุณผู้ชม นะฮะคลิปนี้พิมพ์มาบอกหน่อยนะว่าจังหวัดนะที่ท่านอยู่นะว่า มีฝนตกเหมือนที่วังปู่หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเนาะนี่นะฮะ ต้นปอเทืองของเราได้รับน้ำ ชื่นช่ำชุ่มช่ำนะพร้อมที่จะเติบโตแข็งแรงและออกดอกเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ อ๋อน้ำท่วมทุ่งปอเทืองแล้วเนี่ย มันจะเกินความต้องการไหมเนี่ย ปอเทืองบอกว่าฉันอยากได้ฝนเหมือนกันนะแต่ว่าขอแค่พอดีพอดีแล้วทำไมถึงตกหนักขนาดนี้ล่ะเนี่ย โอ้ เดินก็ยังลำบากเลยเนี่ย ถ้าจะถ่ายรูปณเวลานี้อาจจะยากเนาะ น่าจะถ่ายได้เฉพาะริมด้านนอกนะฮะ อันนี้ยังเช้าอยู่นะปอเทืองเขาจะนะไม่ค่อยชอบอากาศตอนเช้าเท่าไหร่เนาะนะครับยิ่งถ้าฝนตกด้วยเขายิ่งไม่ค่อยออกดอกเนาะ นะต้องรอให้ นะหมดฝนหรือว่าบ่ายๆก่อนนะจะออกดอกได้ดีมากนะดอกจะบานสวยนะครับ นี่นะมันมีน้ำขังอยู่กลางทุ่งปอเทืองเลยคุณผู้ชม เราชอบมาซอยนี้นะฮะ เพราะมันเป็นซอยที่เราปลูกเองนะ เราเป็นคนหว่านนะฮะ เมื่อวานนะฮะได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าความแตกต่างของ นะดอกปอเทืองนะฮะกับดอกสโหนนั้น นะเป็นอย่างไรนะฮะ ฝากคุณผู้ชมนะเข้าไปรับชมให้ นะกำลังใจนะครับ ต้องระวังลื่นด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะ นั่นเห็นไหม เดี๋ยวตอนบ่ายๆเย็นๆนะถ้าฝนหยุด จะมานะพามาดูบรรยากาศนะที่นะ ดอกปอเทืองตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหดอกเฟื่องฟ้าสีซากุระอ้าวนะมาดูกันเลย โอ้ย งามแท้นี่ มีอยู่กิ่งเดียวนี่แหละนะฮะแต่ว่าสวยมากเลย เนาะเหมือนดอกซากุระยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ โอ้ต้นตะขบก็โตไวเหลือเกิน ตอนนั้น นะจัดการออกตอนนะรีโนเวทร้านกาแฟไปแล้วนะ อ้าวดอกอะไรเนี่ย ไม่เห็นตั้งหลายวันนะครับ พวงคราม นะฮะดอกพวงครามนะฮะ นี่นะครับ ออกดอกรอบใหม่แล้วนะครับ อันนี้กระมังน้ำของบุญเหลือบุญรอดนะครับ โอ้ ที่เราทำเมื่อวานนะครับ การประดับ แคนคู่ ทรงพระธาตุจะเรียกว่าอะไรดีนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อไปทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้พี่ใหญ่ก็มาช่วยเราด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ทำไปทำมาเสร็จอันสุดท้ายพอดีนะฮะพี่ใหญ่ตอกไปปุ๊บ นะค้อนโดนมือตัวเอง <laughs> ทำมาตลอดอัน นะตลอดแนวไม่เป็นอะไรนะฮะ อันสุดท้ายถึงมาโดนโพะโชะเข้าให้นะครับ อ๋อนี่ไงที่แม่ดาเขาปลูกดาวเรือง FC นี่นะฮะ ที่เราเพาะดาวเรืองเอาไว้แม่ดาเอามาปลูกไว้ที่รอบๆนะฮะ ศาลพระพรหมนะครับ ว้าว เสี้ยนฝรั่งดอกเดียวแต่ก็สวยได้นะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะฮะ ระวังลื่นระวังลื่นนะครับ โอ้สวยงามนะครับ มีคอมเมนต์นะฮะมาจากคุณผู้ชมหลายท่านมากๆเลยนะฮะ เกี่ยวกับการประดับนะ แคนคู่ ทรงพระธาตุเนี่ยนะครับว่า นะในระหว่างแคนคู่นะครับ แต่ละอันเนี่ยเนาะนะให้นำ นะอะไรมาตกแต่งนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่า เป็นนะกระถางดอกดาวเรืองนะฮะ ไม่ต้องใหญ่มากเนาะนะเล็กๆนะฮะให้เข้ากับ นะตรงกลางนี้พอดีเนาะนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า นะไอเดียของคุณผู้ชมที่บอกมานั้นนะ จะว่ายังไงนะครับต้องรอการตัดสินใจของป้าเนาะนะที่สำคัญเลยเนี่ยมันต้องใช้งบนะ FC เนาะนะครับ มันต้องใช้เงินจำนวนมากเลยนะฮะ ฮัลโหล เสียงเรียกมาจากครัวกลาง สงสัยเขาจะให้ไปกินข้าวแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ เสียงเรียกดังลั่นมาจากครัวกลางเลย เดี๋ยวรอเราทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะคงจะสวยงามมากกว่านี้อีกเนาะ ตอนนี้ก็เห็นสองด้านก่อนนะครับ โอ้ดอกกล้วยไม้ สีทูโทนขาวม่วงนะครับ โอ้สวยจัง ต้นเดียวมี3กิ่งเลย ตรงนี้ก็มีอีก เดี๋ยวไปดูคอสมอสหน่อยลืม โอ้ คอสมอสที่สูงเพียง1 คืบของเรานะฮะ ออกดอกแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเจอฝนเข้าไปจะเป็นยังไงนะฮะ ไหวหรือเปล่า ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไม่บอกมา ตรงนี้สูงหน่อยนะตรงนี้นะฮะไม่ใช่1 คืบกว่านะตรงนี้อาจจะสูงเป็นฟุตนะฮะ แล้วเราจะเดินไปยังไงเดินดูน้ำไปเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็น บรรยากาศนะฮะยามเช้าวันฝนตกประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ ฝาก นะรับชมคลิปย้อนหลังนะฮะโดยเฉพาะเมื่อวานให้ด้วยเนาะนะครับ เผื่อท่านใดยังไม่ได้เห็นเนาะนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ